สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบเจอกันอีกแล้วนะคะ วันฝนตกทั้งวันเลยนะคะ เป็นวันที่พายุเข้านะคะ ชอบมากเลยบรรยากาศแบบนี้ฝนตกตั้งแต่เช้าเลยนะคะ วันนี้ก็จะพานะคะ เอฟ ซี ทุกคนนะคะมาชม ต้นไม้แล้วก็พืชผักสวนครัวข้างบ้านนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นต้นพริกนะคะ ซึ่งทัดดาวได้เก็บไปทำอาหารเยอะแล้วนะคะ หลายครั้งแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นพริกนะคะเนี่ยค่ะ เป็นต้นพริกที่ที่เกิดอยู่ตรงข้างบ้านนะคะ ตรงที่ ทัดดาวเอามาหว่านไว้นะคะเนี่ยค่ะ เวลากินส้มตำเราก็จะเอามาหว่านไว้ได้หลายต้นมากเลยนะคะเนี่ยค่ะ แล้วก็จะมีเบี้ยมะละกอนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเบี้ยมะละกอพันธุ์ฮอลแลนด์นะคะ ที่ซื้อมา จากตลาดนะคะ กินแล้วทัดดาวก็หว่านเมล็ดลงเหลือรอดไม่ถึงสิบต้นนะคะเนี่ยค่ะ บางส่วนก็เอาใส่ถุงดำนะคะเนี่ยค่ะ แล้วก็จะมีต้นมังคุดนะคะเนี่ย เบี้ยมังคุดแล้วก็ เซียนเซียนท้อนะคะอ่า ลูกเหมือนอ่าลูกอะไรนะลูกลูกลักบี้อะไร ประมาณนี้แหละค่ะ มีอยู่สามต้นนะคะ น้องชายเอามาจากไต้หวันนะคะ แล้วก็จะมีต้นพริกนะคะเนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเบี้ยพริกนะคะ ที่แยกออกมานะคะ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็น เป็นเบี้ยต้นน้อยหน่านะคะ น้อยหน่าพันธุ์ พันธุ์คลั่งนะคะ ลูกสีม่วงนะคะ ดูมีหอยหอยมากินยอด บางต้นก็ขึ้นไม่ไอ้นี่นะคะเนี่ยค่ะ ตัวหอยเดี๋ยวก็จะเก็บออกนะคะ เนี่ยค่ะเพาะไว้ หนึ่งสองสามสี่ เพาะไว้สิบแปดต้นนะคะเกิดเกิดทุกต้นเลยนะคะ บางต้นก็โตแล้วบางต้นก็กำลังขึ้นนะคะ เพราะว่าเกิดจากมี ตัวหอยตัวอะไรเงี้ยนะคะ มากัดกินนะคะเนี่ยค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเบี้ยสะระแหน่นะคะเนี่ยเห็นแบบนี้ก็เก็บกินไปหลายครั้งแล้วนะคะ ก็กำลังแตกนะคะเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นเบี้ยพริกทั้งนั้นเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นกระชายนะคะ เป็นเบี้ยกระชาย แล้วก็ตรงนู้นก็จะเป็น ต้นปทุมมานะคะ ได้สามสามต้นนะคะ เอามาสามหน่อนะคะ เอามาปลูกไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ ขอเพื่อนมานะคะ แล้วก็กำลังแตกหน่อนะคะนะคะ เดี๋ยวรอชมดอกกันนะคะ เป็นปทุมมานะคะ ดอกสีม่วงนะคะ เนี่ยค่ะ ก็มีเบี้ยพริกกำลังงามนะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นลิ้นจี่นะคะ เดี๋ยวรอชมผลนะคะ ปีหน้าไม่รู้ว่าจะติดหรือเปล่านะคะ อันนี้ก็จะเป็น ต้นเข้าพรรษานะคะเนี่ยค่ะเหลือเท่านี้แล้วค่ะที่ปลูกไว้แล้วก็รอดนะคะนะคะ เดี๋ยววันพรุ่งนี้โอ๊ยตายแล้วดูถูกฝนต้นจะล้มเดี๋ยววันพรุ่งนี้จะเอาไม้นะคะเอาไม้มา ตอกแล้วก็จะได้ มัดต้นนะคะให้ตรงๆเขาจะได้ไม่หักนะคะนี่กำลังออกดอกเลยนะคะเนี่ยดอกเข้าพรรษานะคะ ไม่รู้ว่าจะออกทัน วันที่ยี่สิบเอ็ดหรือเปล่านะคะเพราะว่าตรงกับวันเข้าพรรษาน่าจะใช่นะคะเพราะว่าจะเอาไปบูชาพระที่วัดนะคะเนี่ยค่ะต้นนี้ก็กำลังออกนะคะ ค่ะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยวพบเจอกันคลิปหน้านะคะเอาคลิปผักสวนครัวข้างบ้านมาฝากค่ะสวัสดีค่ะพบเจอกันคลิปหน้าค่ะ